สวัสดีครับทุกคน วันนี้มา เดินโตเต๋อยู่แถวสวนเพลินพระรามสี่ครับ ตรงข้ามกับตึกช่องสามอาคารมารีนนท์ครับ อันนี้นะเดชมาแถวช่องสามอีกแล้ว เมื่อวันก่อนขับรถผ่านครับ ตอนนี้ก็เลยเลี้ยวเข้ามา ฝั่งตรงข้ามครับ สวนเพลิน ฝั่งตรงข้ามอาคารมารีนนท์ มาเดินเล่นตรงนี้ครับลานจอดรถ ช่วง บ่ายสามโมงครึ่งครับ อากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ ข้างในมีอาหารการกินมีฟู้ดคอร์ทมีของขายอยู่นะครับลานจอดรถสวนเพลิน พระรามสี่ครับ ร่มรื่นดีมาก ชอบมากก็คือต้น เจ้าพ่อไทรนี่แหละครับต้นโพเนี่ยหรือจะเรียกต้นไทรก็แล้วแต่นะครับ ฟอร์มสวยมาก เจ้าพ่อไทรต้นนี้ ฟอร์มสวยมากนะครับ มีชุด สีมีผ้าสีด้วยนะครับ มีคนมาถวายแล้วก็มีศาลอยู่ตรงนั้นด้วยครับศาลตาศาลยาย เจ้าพ่อไทรตรงสวนเพลินพระรามสี่ครับ ฟอร์มสวยมากนะครับต้นใหญ่ วันนี้วันหวยออกด้วยสิโอ้โหเจ้าพ่อให้รางวัลใหญ่ๆหน่อยจะเอาไข่มาถวายสักร้อยฟองนะครับ เจ้าพ่อไทรตรงสวนเพลินพระรามสี่ครับ ฟอร์มสวยนะครับต้นใหญ่มากเลย สวยงาม อยู่ตรงลานจอดรถ ด้านหลัง ของสวนเพลินนะครับ ข้างบนนั่นก็อาคารมารีนนท์ตึกช่องสามครับ ตึกช่องสามอาคารมารีนนท์ ตึกกรีน ร่มรื่นมากเลยครับไทรต้นนี้ ฟอร์มสวย ต้นใหญ่แตกกิ่งก้านสวยเลย แตกกิ่งก้านสวยจริงๆครับ ไทรใหญ่ไทรใหญ่ครับ เจ้าพ่อไทร มีลูกศิษย์นอนเฝ้าอยู่ <laughs> มีลูกศิษย์มานอนเฝ้าอยู่นะครับ โอ้อากาศดีครับวันนี้ เหมือนจะหนาวหนาว พาเพื่อนๆมาเดินชมบรรยากาศแล้วกันครับ ลานจอดรถ หลังตึกช่องสามไม่ใช่หลังตึกสิ ตรงข้ามตึกช่องสามอาคารมารีนนท์ สวนเพลิน เจ้าพ่อไทร ต้นฟอร์มสวยมากครับ แต่ว่ามีลูกศิษย์มานอนเฝ้าอยู่ สวยครับ สูงใหญ่เลย ฟอร์มสวย แตกกิ่งก้านสาขาสวยงามมากครับ ที่สำคัญมีคนถวายชุดไทยด้วยนะครับ น่าจะให้หวยแม่นนะเจ้าพ่อ ขอให้เฮงเฮงปังปัง เย็นนี้ อันนี้พามาเดินชมบรรยากาศในลานจอดรถแล้วกันครับ ที่สวนเพลินพระรามสี่ ตรงข้ามอาคารมาลีนนท์ช่องสามครับ เด็ดไหมล่ะครับก๋วยเตี๋ยวเจ๊ทู่คลองเตยครับ ในโครงการสวนเพลินพระรามสี่ ตรงข้าม อาคารมาลีนนท์ช่องสามนะครับก๋วยเตี๋ยว มื้อเย็นครับ เย็นตาโฟต้มยำ จัดว่าเด็ด จัดไป โอเค บายบายครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ บ๊ายบายครับผม สำหรับคลิปนี้ ครับ